สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาดูทุเรียนสวนเคนโดกันนะคะ มาติดตามทุเรียนกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ติดตามชมรับชมกันได้เลยค่ะ ทุเรียนของสวนเรานะคะ เริ่มมีลูกปีที่2นะคะ
จะดูต้น
ดกพอสมควร จะเป็นรุ่นที่2นะคะ รุ่นแรกไม่มีเลยนะคะ รุ่นแรกร่วงไปหมดเพราะว่าฝนตกตอนที่ดอกกำลังบานนะคะ เป็นเกือบทุกต้นเลย บางต้นก็มีลูกเยอะเกินไปนะคะ อันนี้ตัดแต่งไปบ้างแล้ว แต่ว่าก็ยังเหลือเยอะอยู่ เดี๋ยววันนี้จะทำการแต่งผลออกอีกสักหน่อยต้นยังไม่ใหญ่มากนะคะ เพราะว่าเข้าปีที่5นะคะ ติดลูกปีที่2อันนี้บรรยากาศตอนเช้ากำลังมามีลูกบ้าง ส่วนมากลูกติดอยู่โซนข้างล่างของลำต้น บางต้นก็ติดอยู่ฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งก็ไม่ติดนะคะ มีลูกอยู่ฝั่งเดียว อันนี้พวงมณีนะคะ พวงมณีเป็นปีแรกนะคะ ก็จะมีไม่เยอะนะคะ อายุการเก็บเกี่ยวก็ 90 วันนะคะ 90 วันก็สุกนะคะ สุกก่อนหมอนทองนะคะ พวงมณีสวนเรามีแค่3ต้นนะคะ ปลูกไว้เพื่อผสมเกสรเฉยๆนะคะ แต่ปีนี้ติดลูกสวยงามเลยทีเดียวนะคะ ลูกกลมป๊อก 97% ของสวนนะคะ เป็นพันหมอนทอง อีก 3% ก็จะมี พวงมณีนะคะ นกหยิบ ก้านยาว อ๋อ ก้านยาวไม่มี มีมูซันคิงนะคะ มันก็จะเป็นหมอนทอง หมอนทองปีนี้ก็ ดอกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะร่วงไป แต่ว่าพอติดลูกออกมาก็เยอะพอสมควรนะคะ ก็พอใจอยู่สำหรับ ลูกในปีนี้ อันนี้เท่าลูกกำลังเท่าไข่ห่านเลยนะคะ ต้นไหนที่เยอะๆหน่อยก็ตัด ก็ ตก ก็แต่งไปเรื่อยๆนะคะ แต่งกิ่งตัดออก เนี่ย อันนี้ต้นเล็กๆนะคะ เยอะมาก เราก็คัดลูกงอออกนะคะ ลูกงอลูก ไม่สวยออกไปนะคะ จะเหลือที่ลูกสวยๆ ส่วนมากก็จะเหลือ งอบ้างเล็กน้อยอย่างนี้นะคะ ถ้าต้นไหนมีน้อยบ้างเราก็จะเอาไว้ก่อนลูกงอถ้า อันนี้เยอะ อันนี้เยอะค่ะ ที่เห็นสีชมพูนี่ก็คือ ต้นเป็นเชื้อรานะคะ ก็เอายามาทานะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ ลูกกำลังพอดีไม่เยอะมากเท่าไหร่ นี่ลูกใหญ่มากแล้ว มาดูสวนแล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็น มะม่วงนะคะ มีมะม่วงโชคอนันต์นะคะ มะม่วงโชคอนันต์ ปีนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ปีที่แล้วเยอะมากนะคะ มีมะละกอนะคะ มีสตอ อันนี้คือสระนะคะ เก็บกักน้ำนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ โปรดติดตามคลิปต่อไปของเราได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ